ถือดีพี่ปวดท้องครับอยากห้องน้ำมากเลย
ดูน้องผู้หญิงบ้างครับ โอ้โหเขาให้มายืนรอสัมภาษณ์
อ๋อ
คนนี้ครับคุณผู้ชมจับตาด้วยดีนะครับฮะสุดๆครับ จะกินไม่กินครับ
ไม่หายลา
ดม
ไม่หายลา
เต็มเลย <laughs> เต็มจมูก ไม่ทานนะครับคุณผู้ชม มาอีกแล้วครับ
น้อง ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะครับ พี่ฝากถือติมแป๊บนึงดิเดี๋ยวพี่มาเอานะถือดีๆนะครับ เดี๋ยวพี่มาเอานะ พี่ไปห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
โอ้ยโจทย์ยากนะครับคุณผู้ชมครับ
มันละลายแล้ว
นี่ครับละลายนะครับ
อ๋อ พี่เขาฝากให้ถือค่ะ
โอ้หยดแล้วครับ
อันไง ว่าแล้ว โอ้ละลายแล้ว คนนี้ยังไม่ละลายคนนี้ดิ โอ้ยคันคันเหา
ฮะ
คันเหา เจ้าเลยกันเกา เขาเกาไม่ได้ซ้ำเดี๋ยว
คันเห่าคุณผู้ชมเกา